วันนี้มาดูเขาล้างกันว่ารถสวยแค่ไหนมา
เขาทำอะไรกันอะ
เขาล้างคันนี้ต้องล้างพิเศษนะครับล้างคันนี้ล้างช่วงล่างพิเศษก็คือ
คันนี้เล่าหน่อยค่ะ ได้มายังไงคะ
คันนี้รถเพื่อน
อ๋อ
รถเพื่อน
อืม
เป็น นายธนาคารอยู่บ้านโป่งราชบุรีขับฮาร์เลย์ด้วยกันนี่แหละ
อ่ะฮะ ราชบุรี อืมสายฮาร์เลย์ <laughs>
ขับฮาร์เลย์ด้วยกันนี่แหละ แต่คันนี้มันไม่เหมือนคันอื่นก็คือตรงอ่าตรงที่รถมันไม่เคยทำสีมาเลย
เอาเลยค่ะ ทำเลย
รถสวยนี่นะครับรถที่นี่ถ้าจับหงายท้องล้างได้หงายไปแล้วนะครับ
เหมือนเหมือนตอนนี้แหละค่ะ <laughs> หงายแล้วตอนนี้
<laughs> อันนี้คือล้างทุกซอกทุกมุม
ดูดู
อ่านี่พวกนี้ด้วยนะจานเบรกนะ ล้อหรือยางล้างให้หมดเลยนะ
อ่า เก็บเก็บเก็บความเรียบร้อย
เออ
เช็ดความเรียบร้อยนิดหน่อย
อันนี้คือล้างทุกซอกทุกมุมนะครับให้เหมือนรถใหม่ล้างตั้งแต่ใต้ท้องนะครับ
รายละเอียดเยอะไหม
จริงๆแล้วช่างเราเนี่ยถ้าเขาจับหงายท้องได้เขาหงายไปแล้วนะครับ
ใช่ไหม รายละเอียดเยอะไหมคะพี่บี เยอะมาก เออ
อ่าอันนี้เราต้องล้างให้เหมือนรถใหม่นะครับไม่รู้นะครับว่าลูกค้า
เออ
ไม่รู้นะว่าลูกค้าจะมาก้มดูไหมแต่ว่ามาตรฐานเราอ่ะแบบนี้ก็คือเราต้องล้างแบบนี้
แต่ว่าเราเช็ด อ่า ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนประกอบรถใหม่เลยนะครับทีละชิ้น
อืม
ทีละชิ้นนะฮะอ่ะมาดูกัน นี่ล้างแบบนี้นะครับ
คือมันใหม่มาก
แบบนี้
คือเห็นตอน คือได้ได้มีการเห็นรถที่แบบว่าเข้ามาตอนแรกเนาะ เข้ามาตอนแรกยังไม่ล้างนี่คือแบบก็ใหม่แล้วนะ
นี่คือรถกลุ่มที่ว่าไม่เคยทำสีเลยนะ
อ่า
ไม่เคยแกะไม่ไม่เคยอะไรเลย
อ่า รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นตัวพรีเมียมด้วยนะคะ
อ่าพรีเมียม สองจุดสี่
ปีสิบ
มาดูมาดูมาดูกล้องกล้อง
โอ้ยใหม่จริง
เป็นรถที่ใหม่มาก ใครได้คันนี้นะ
คุ้ม
โคตรคุ้มราคาหายไปเท่าไหร่เจ็ดกับเจ็ดแสน
อืม หกเจ็ดแสนประมาณ
เออ
มือหนึ่งประมาณล้านสี่เลยนะคะ
ล้านสี่แสนสี่พัน
อ่า
สี่พันบาท
ใช่ มีเศษสี่พันด้วย
อ่า
อันนี้คุมโทน
ถ้าสีนี้ไม่ต้องล้างบ่อยมันไม่มองไม่ค่อยเห็น
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ฝุ่นก่อนนิดหน่อยไม่เป็นไร คันนี้
โดยรวมสวยมากอันนี้คือไม่ไม่เคยไม่เคยอะไรเลยนะรถคันนี้
คุ้มอยู่ อ่า
แฟนเขาใช้แฟน
เป็น
แฟนแฟนของเจ้าของรถนะใช้ผู้หญิงใช้
เจ้าของเป็นผู้หญิง
ใช่
อืม
รถคันนี้ใช้ในเมืองนะครับก็สภาพโดยรวมแล้วก็ไม่ช่วงล่างก็ไม่แดงนะครับถ้าวิ่งอยู่แถวอีสานแถวบ้านเราเนี่ยก็
อาจจะมีบ้างอืม
ส่วนใหญ่มันจะมีฝุ่นแดงอันนี้โชคดีก็คือเขาใช้อยู่ในเมือง
เขาอยู่ราชบุรีอะเนาะ
อ่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยจะมีฝุ่นแดงเท่าไหร่
อ่า อืม
แล้วก็รถไม่โทรมนะครับคันนี้
อืม
ออกรถร้อยเดียว
ร้อยเดียวเอาไปเลยคันเนี้ย
ปาเจโร่ครับปาเจโร่
ขับปาเจโร่
ร้อยเดียว เยอะแยะเต็มไปหมดเซนซ่งเซนเซอร์เต็มไปหมดคันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เซ็นเซอร์รอบคันเอางี้ ได้มีการแอบแบบแอบดูแอบเช็คนิดนึง เซ็นเซอร์รอบข้าง รอบข้างเลย สามารถเลือกได้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ว่าเราจะว่าเราจะดูกล้องไหนกล้องซ้ายกล้องขวากล้องหลังกล้องไหนได้หมดเลย ก็คือตอบโจทย์นะ ผู้หญิงผู้ชายที่แบบอ่าถอยไม่เก่งถอยรถไม่เก่ง
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะตอบโจทย์มากเซ็นเซอร์หน้าด้วย
อ่า ขออนุญาตช่างนะครับขออนุญาตช่างนะครับขออนุญาตช่าง <laughs>
เหมือนขัดการทำงานเขา
ทำไปเถอะทำไปเถอะ
อ่ะ ปกติเลยค่ะ